สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับก็มีสมาชิกท่านหนึ่งในแฟนเพจสถาบันเข้ามาโพสต์บอกว่า รบกวน มีคำถามอาจารย์มานพหน่อยค่ะ อ่ารบกวนมีคำถามนะ ดิฉันคือ ว่าที่ร้อยตรีจุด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 ชื่อเล่นชื่อยุ้ย ติดตามเพจของอาจารย์มานพและ YouTube มา ระยะ แล้วค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับความรู้ที่อาจารย์แบ่งปันยุ้ยจบบริหารสาขาการบัญชีจบมาได้สองปีค่ะทำงานประจำอยู่ในโรงงาน มาประมาณปีหนึ่งจบมาสองปีแต่ทำงานมาประมาณปีหนึ่ง
ปีกว่าปีกว่าค่ะอาจารย์
เออปีกว่าเอาแปลว่าหลังจากจบแล้วก็อาจจะพักผ่อนสักสองสามเดือน
อืม
แล้วก็ออกมาเรียน และทำงานใน เอ ไอ เอ ออกมาเรียนทำงาน ออกมาเรียน
ออกมาเรียนและทำงานในบริษัท เอ ไอ เอ
แปลว่าเรียนโทต่อดิ ใช่ป่ะ
น่าจะใช่ค่ะอาจารย์
ก็จบตรีมาแล้วสองปีทำงานโรงงานมาประมาณปีกว่า และออกมาเรียนก็ต้องออกมาเรียนอาจจะอาจจะเรียนป.ตรีอีกใบหนึ่งหรืออาจจะเรียนป.โทก็ได้อะและทำงานใน
ค่ะค่ะ
เอ เอ ก็เป็นบริษัทอะไรประกันภัย
ประกันค่ะ
อ่าบริษัทประกัน ในส่วนที่ปรึกษาทางการเงิน เอฟ เอ เป็นเวลาเกือบปี
เอฟ เอ คืออะไรคะ Fixed Asset
ไม่ทราบอ่ะ เอฟ เอ นะ Financial น่าจะเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะ
อ๋อ
เอ่อแต่ตอนเรียน จบเลยทำงานบัญชีควบคู่เป็นรู้สึก ทำบัญชีแล้วมีความสุขอ่ะก็คือจะบอกว่าทำบัญชีแล้วมีความสุขแต่ตอนนี้มาทำไฟแนนซ์
ค่ะ
<laughs> คำถาม ตอนนี้ยังไม่ทำงานสายบัญชีโดยตรงกำลังหางานบัญชีอยู่ มานีสนใจอ่ะ <laughs> แต่อยากขึ้นทะเบียนเป็นผู้ทำบัญชีได้หรือเปล่า หรือต้องทำสายงานบัญชีก่อนคะจะขึ้นเป็นสมาชิกสภาวิชาชีพได้เลยหรือต้องทำงานสายบัญชีมาก่อนคะแล้วถ้าสอบ ที เอ ต้องลงสอบวิชา ต้องลงสอบทีละวิชาหรือลงพร้อมกันสามวิชาคะ ขอบคุณคำแนะนำค่ะคือต้องรีบตอบแล้วมานีหิวข้าวแล้วเนี่ยสายแล้วป่ะมานี สายยัง <laughs> อ่ะรีบตอบเลยก็คือคุณถามว่าอ่านคำถามเลยนะ ตอนนี้ยังไม่ทำงานสายบัญชีโดยตรงกำลังหางานบัญชีอยู่อยากขึ้นทะเบียนเป็นผู้ทำบัญชีได้หรือเปล่าอ่ะตอบเลย
เอา ได้ค่ะ
ได้
เนื่องจากคุณจบปริญญาตรีการบัญชีมา เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ที่จะขึ้นทะเบียนเป็นผู้ทำบัญชีได้นะคะ
อ่า
ก็ไปขึ้นทะเบียนกับสภาวิชาชีพ
อ่าใช่ ทำยังไงบ้างจะไปขึ้นทะเบียนเนี่ย
อ่าคุณก็อาจจะขึ้นทางออนไลน์นะคะ
เดี๋ยวก่อนไปสมัครที่สภาก่อน
สภานั่นแหละค่ะทางออนไลน์
ออนไลน์เลยอ่าออนไลน์เสียเงินเท่าไหร่นะ
อ่าตอนนี้มีออนไลน์ค่ะ
อ่า
ค่าสมาชิกน่าจะอยู่ที่พันห้าร้อยบาทนะคะเขาก็มีให้เลือกว่าเป็นสมาชิกรายเดือนรายปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือต้องเป็นสมาชิกในสภาก่อน
อ่าอ่า แป๊บเดียวแป๊บเดียวสมัครแป๊บเดียว
อ่า ก็คือขึ้นอ่าทางออนไลน์นะคะแล้วคุณก็จัดส่งเอกสารทางไปรษณีย์หรือสแกนทางออนไลน์เนี่ยส่งให้กับทางสภาวิชาชีพ
อ่า อ่า
แล้วก็ไปขึ้นทะเบียนกับทางกรมพัฒน์
อ่าทีละขั้น คือไปขึ้นทะเบียนกับสภาก่อนว่าคุณเป็นสมาชิกของสภา จะออนไลน์หรือจะไปสมัครที่สภาเลยก็ได้ สภาอยู่ที่ปากซอยอโศก เข้าไปในอโศก เข้าทางปากซอยนะฮะ นั่งรถไฟฟ้ามาลงที่อโศก แล้วก็เดินเข้าปากซอยอโศกไปประมาณ เดินเข้าไปได้ฮะ อยู่ซ้ายมือเลย ไปสมัครแป๊บเดียวเอง ผมเคยไปสมัครแล้ว แป๊บเดียว แล้วคุณ
สิบห้านาที
เออ คุณเสร็จแล้วก็คุณก็จะต้องเอาอะไรนะ
ใบเสร็จค่ะ
ใบเสร็จนั้นไป
ไปขึ้นทะเบียนต่อที่กรมพัฒน์
อ่า ไปขึ้นทะเบียนต่อที่กรมพัฒน์
แต่กรมพัฒน์นั้นก็ให้ขึ้นออนไลน์นะคะ
ออนไลน์ได้อีก
ออนไลน์ค่ะ แล้วก็แล้วเอกสารเราทำยังไงสแกนอย่างเดียว
สแกนแล้วส่งไป
สแกนทางออนไลน์เลยค่ะ
เออ
ส่งไปนะคะ ครบทั้งสองที่คุณก็จะได้เลขผู้ทำบัญชีมาเลย
อืม โดยที่คุณไม่ต้องไปเคยไปทำงานที่ไหนมา แค่คุณจบป.ตรีบัญชีแล้วมหาลัยของคุณเนี่ยเขาหลักสูตรเนี่ยที่สภา
ค่ะ
ที่สภามะ เออ ไม่ต้องเนอะ คือหลักสูตรคุณจบป.ตรีคุณก็ได้อยู่แล้วอะมันไม่เหมือนกับการที่คุณไปสอบบัญชีแล้วอนุญาตนะอ่ะ
ค่ะค่ะ
โอเค คุณจบป.ตรีบัญชีก็ได้อยู่แล้ว อ่ะ อันนี้คำตอบ คำตอบนะฮะ
ก็คือก็คือได้เป็นผู้ทำบัญชีแล้ว แล้วก็คุณก็ต้องอบรมพัฒนาความรู้อย่างต่อเนื่องด้วย
อ่ะ พอคุณได้เป็นผู้ทำบัญชีแล้วคุณต้องอบรมพัฒนาความรู้อย่างต่อเนื่อง ปีละ สิบสอง ชั่วโมงป่ะ
ปีละสิบสองชั่วโมงค่ะ
ปีละ สิบสองชั่วโมง เดี๋ยวนี้มีทั้งอบรมสดและอบรมออนไลน์ซึ่งสถาบัน
อืม
Yellowการบัญชีก็มีให้บริการทั้งสดและออนไลน์นะฮะ ถ้าเกิดยังไม่รู้จะไปอบรมที่ไหนก็อย่าลืมนึกถึงเราละกัน อ่ะ หรือในอนาคตจะอบรมมีหลักสูตรอะไรบ้างก็โทรมาถามหรือเข้ามาถามในแฟนเพจก็ได้
ค่ะ
ไม่ต้องไปที่ไหนไกล
อืม
แล้วก็จะสอบ ที เอ ด้วยอ๋อเออ
อืม
แล้วคุณจะไปสอบ ที เอ แล้วคุณจะขึ้นทะเบียนเพื่ออะไร เพราะตอนนี้คุณทำไฟแนนซ์อยู่ใช่ไหม ก็ผมว่านะคุณควรจะต้องมาอยู่ในสายบัญชีอ่ะ ไม่ควรจะต้องไปอยู่สายไฟแนนซ์ เพราะมันจะโยกไปโยกมา มันไม่แน่นอนไง คุณควรจะต้องอยู่สายของมัน คุณไปสายไฟแนนซ์คุณก็ไม่รุ่งหรอก คุณไปสายบัญชีเนี่ย คุณทำงานเก่งนะ อีกหน่อยคุณก็ไปเปิดออฟฟิศรับลูกค้ามาทำเองเป็นงานอิสระ น่าจะมีความสุขกว่า เพราะคุณก็บอกผมแล้วคุณไม่ถนัด ไม่ใช่ไม่ถนัด คุณไม่ชอบเรื่องอื่น
คุณชอบคุณชอบงานบัญชี
เออ คุณชอบงานบัญชีที่สุด คุณมีความสุข แล้วคุณไปทำไฟแนนซ์เพื่ออะไร นะ <laughs> ดังนั้นคุณควรจะต้องโยกตัวเองมา มาทำงานสายบัญชีนะครับ และถ้าเกิดคุณตั้งเป้าคุณจะเป็น ที เอ ด้วยเนี่ย ผมแนะนำให้คุณไปอยู่สำนักงานบัญชีก่อนนะฮะ ไปอยู่สำนักงานบัญชีเพื่อหาความรู้ประสบการณ์หา connection ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมันจะเดินตามเส้นทางที่ถูกต้องในแนวของมันเองนะฮะ ตอนนี้คุณยังไม่เข้ามาอยู่ในเส้นทางของมัน คุณก็เลยยังไม่มีเครือข่ายในเรื่องของนักบัญชีไง คุณก็เลยไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วจะสอบ ที เอ จะติวที่ไหนไม่ได้ถามใช่ไหมฮะ ผมบอกเองเลย ติวที่สถาบัน Yellow การบัญชีนะฮะ ติวทีละวิชาพอ ติววิชาการบัญชีผ่านก่อน แล้วค่อยไปติววิชาประมวล ติววิชาประมวลเสร็จ แล้วติววิชาการบัญชีผ่านแล้ว สองตัวนี้ผ่านแล้ว แล้วก็มาติววิชาสอบบัญชี ก็คุณก็จะเป็น ที เอ
อืม
ช่วงที่คุณเตรียมตัวสอบเนี่ย คุณก็ทำงานอยู่ในสำนักงานบัญชีด้วยความรู้ของคุณก็จะพัฒนาทางด้านการปฏิบัติ มีเครือข่ายเพื่อนฝูง มีลูกค้ารู้จัก แล้วเมื่อคุณสอบเป็น ที เอ ได้ คุณอาจจะใช้เวลาสักปีหนึ่งหรือสองปี คุณก็ มารับงานอิสระได้แล้วนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นแนวทางที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุข เพราะว่าคุณได้ทำงานทางด้านบัญชี
ค่ะ
<laughs>